พิจารณาดูตาม สถานการณ์ที่เป็นจริงของสังคม โดยเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาประกอบ ในการพิจารณา สังคมเราปัจจุบันเนี้ย ต้มตุ๋นหลอกลวงกันค่อนข้างมาก มูลเหตุที่ทำให้สูญเสีย เงินทองเนี่ยอันดับแรกเนี่ยต้องมีการชักชวน โดยเฉพาะผู้ที่ อยู่ในวัยเกษียณแล้ว มีเงินก้อน ก็อยากจะลงทุน อยากจะทำให้เงินเนี่ยได้ต่อยอดให้เกิดความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น แต่บางทีก็ ไปเข้า แหของ พวกนักต้มตุ๋นพอดีก็เกิดการสูญเสียเงินที่สะสมมาตอนนั้น ถึงขนาดว่าหมดเนื้อหมดตัวเลยก็มี มันเกิดจากอะไร แน่นอนแหละเรื่องของการหลอกลวงของมิจฉาชีพเนี่ยเป็นมิจฉาทิฏฐิ แต่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่เขา มีเจตนาที่จะหลอกลวงอยู่แล้ว มาประจวบกับ ความอยากได้ ความอยากได้ของบุคคลผู้ ผู้กำเงินอยู่ ก็คือเกิดตัณหา ตัณหานี่จะถูก กระตุ้นเร่งเราด้วย ผลประโยชน์ ที่ว่าจะได้รับ คราวนี้การ การถูกกระตุ้นตรงนี้มันต้องมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ การโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ย มันมาจากทางสื่อก็ตาม หรือถูกชักชวนโดยตัวบุคคลที่เราเชื่อถือก็ตาม อย่างเมื่อเร็วๆนี้ก็มีคนมาพูดกับอาตมาว่า เขาไปเอาบัตรเครดิตเนี่ยนะไปเอาเงินมาสองสองหมื่น แล้วก็ไปซื้อบิตคอยน์ ความรู้ของตัวเองเรื่องบิตคอยน์ก็ไม่มี ปรากฏว่าก็ถูกแก๊งต้มตุ๋นเนี่ย หลอกเอาเงินนั้นไป อันนี้ก็คือ ในสภาพที่ว่าเขาก็ไม่ค่อยมีเงินอยู่แล้ว แล้วก็ยังต้องมาสูญเสียเงิน จำนวนนี้ถ้าทำให้เป็นหนี้เพิ่มขึ้นมาอีก แต่สำหรับคนที่มีเงินอยู่ จำนวนมากๆอาจจะยอมทุ่มหมดตัวเลยก็ได้อันนี้มันเกิดจากสิ่งที่ ที่เราเรียกว่าเป็นตัณหาความอยากได้ คราวนี้ความอยากได้เนี่ยมันมาจวบกับอะไรก็คือว่าคิดว่าจะเกิดรายได้ขึ้นมาเกิดความร่ำรวยขึ้นมาเกิดเงินต่อยอดขึ้นมา น่ะนี้ทางภาษาพระก็เรียกว่า ภวตัณหา นะจากกามตัณหาในความความอยากได้ ภวตัณหาก็คิดขึ้นมา คือไม่อยากจะอยู่ในสภาพเดิมที่ที่ตัวเองไม่มีตังค์ที่เรียกว่าวิภวตัณหา คราวนี้ในส่วนช่วงขณะที่กำลังปรุงแต่งจิตใจหลังจากถูกชักชวนนี่นะ มันมีศัพท์คำหนึ่งของทางศาสนาเนี่ยเขาเรียกว่าปะปัญจะ ก็คือจิตเนี่ยมันจะคุกเข้า อยู่กับเรื่องพวกนี้ มันก็ละเมอเพ้อพกคิดว่าจะได้อย่างนั้นจะได้อย่างนี้ทาง ผลประโยชน์จะควรจะได้แบบนู้นแบบนี้ มันก็คุกเข่าขึ้นมา เป็น ความนึกคิดที่เกิดขึ้นอยู่ในใจของของคนคนนั้น เช่นเดียวกับเรื่องทุกเรื่องเลยนะ สมมติว่าเรากระทบอารมณ์ อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเนี่ย แล้วเราก็ไปติดกับดักของอารมณ์นั้นน่ะ มันจะเกิดการคุกเข้า ที่เรียกว่าปะปะปัญจะนี่แหละ ก็คือ เกิดคิดนึกปรุงแต่งไปทางด้านนู้นไปทางด้านนี้ ก็จะเป็น เป็นอารมณ์ของบุคคลแต่ละบุคคลหรือแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เอาหลักของทางศาสนาเข้ามา ประกอบนะมันเป็นแรงกระตุ้นนะ มันเป็นแรงกระตุ้นมันมี การชักชวนนะ ทำให้เกิดการ เข้าคลึงอารมณ์นั้น วาดฝันถึงความสำเร็จ เราคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานาวาดวิมานในอากาศ